ศาลาดวงจันทร์ องค์ชายมีอะไรไหมคะ ไปคุณ นี่มัน องค์ชายขอรับ ไม่เจอแม่นางห่วงชูขอรับ องค์ชายทำเพื่อหาผู้หญิงคนนั้นงั้นเหรอเนี่ย ถ้าไม่อยู่ที่นี่ก็ไปหาที่อื่น ข้าไม่เชื่อว่านางมีปีกบินหนีไปได้ องค์ชายไปคะ เอ๊ะ นี่ ชีชวนคังน่าจะเกินไปแล้วนะ ข้าก็เป็นลูกของผู้นำประเทศที่หยาบมันเกินไปแล้ว องค์ชายขอรับ ไปค้นที่ตำหนักพระมเหสีจริงหรือขอรับ ทำไมจะค้นไม่ได้ล่ะ ถ้าหากนายพลรู้ฮ่องเต้ก็ต้องรู้เรื่องนี้แน่ เจ้าจะพูดมากเกินไปละ ขออภัยขอรับ ข้าน้อยเฝ้าองค์ชาย ลุกเถอะ ข้ามาเพื่อหาคุณน่ะ หาใครไปคะ คนรับใช้ของข้า ว่าแล้วเชียวไม่ยอมปล่อยนางไป ไม่น่าเชื่อว่าองค์ชายเป็นห่วงคนรับใช้ขนาดนี้ ถ้าหากอยากค้นก็เชิญค้นเลยไปคะ ไม่ใช่ฝีมือนางจริงๆเหรอ ค้น พอใจหรือยังล่ะเพคะ ขอไปที่รบกวน ไปได้ ให้คนคอยตามองค์รัชทายาท องค์ชายสงสัยองค์รัชทายาทอยู่ขอรับ หากไม่ใช่ผู้หญิงสองคนนั้น เขาก็เป็นไปได้มากที่สุด รับทราบ ไร้ค่าสิ้นดี คุกใต้ดินของข้าโดนยึดงั้นเหรอ ข้าเลี้ยงพวกเจ้าไว้ทำไมกัน ชีสวนคัง ข้าไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ เมื่อกี้เจ้าว่าอะไรนะ ข้าน้อยได้ข่าวมาว่าคนรับใช้ส่วนพระองค์ของพระองค์ชายหายตัวไป องค์ชายค้นทั่ววังเลยขอรับ ขนาดพระตำหนักพระมเหสียังค้นเลยขอรับ แต่หาไม่เจอ ผู้หญิงคนนั้นหายตัวไปอย่างนั้นเหรอ <laughs> ชีชวนคังทำเพื่อผู้หญิงคนนั้นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ยิ่งอยู่ยิ่งสนุกแล้วสิ ข้าชอบเวลาที่เขาเป็นเดือดเป็นร้อนซะจริงๆ นี่ไปเตรียมรถมา ข้าจะไปวังองค์ชายคัง ตำหนักองค์ชายคัง ไม่ได้เจอกันนาน ข้าดีใจที่เห็นองค์ชายดีขึ้น ขอบคุณมาก ข้าดีขึ้นมากแล้ว สาวใช้ขององค์ชายอยู่ไหนเหรอ ทำไมข้าไม่เห็นนางล่ะ ฉีชวนคังฉันอยากโรยเกลือลงบนบาดแผลของเจ้าและดูว่าเจ้าจะเจ็บปวดแค่ไหน เธอเป็นแค่สาวใช้ไม่ต้องไปสนใจ เธอไม่ได้เป็นแค่สาวใช้ธรรมดาหลายปีมานี้ไม่เคยเห็นท่านสนใจผู้หญิงเลย ท่านไม่เคยสนใจลูกสาวของนายพลแต่กลับมาสนใจสาวใช้คนนี้นี่มันเรื่องใหญ่จริงๆนะ องค์ชายถ้าชอบสาวใช้คนนี้จริงๆข้าสามารถช่วยบอกฝ่าบาทให้ช่วยท่านได้นะ ข้าเชื่อฝ่าบาทต้องช่วยท่านแน่นอนช่วยนางหลุดพ้นจากตำแหน่งสาวใช้ให้เป็นนางสนมก็ไม่เลวนี่ ท่านไม่จำเป็นต้องสนใจเรื่องนี้ไม่ควรจะต้องรบกวนฝ่าบาท องค์ชายข้าแค่ต้องการพยายามจะช่วยนะทำไมท่านเอาแต่ปฏิเสธราวกับว่าท่านต้องการซ่อนเธอจากคนอื่น ท่านไม่ต้องการความช่วยเหลือจากข้าและต้องการซ่อนเรื่องนี้จากฝ่าบาทรู้ว่าท่านยังมีอย่างอื่นซ่อนอยู่อีกเหรอ นี่มันเรื่องส่วนตัวของข้าทำไมถึงได้สนใจสาวใช้ของข้าถึงเพียงนี้ต้องการอะไรกันแน่ องค์ชายข้าแค่เป็นห่วงท่านนะ ถ้าเป็นห่วงข้าจริงงั้นช่วยบอกฝ่าบาทเรื่องธุระได้หรือเปล่า เรื่องอะไรล่ะ เมื่อเร็วๆเนี่ยมีหมู่บ้านใต้ดินบางแห่งปรากฏตัวในเมืองจักรพรรดิเป็นห่วงว่าจะมีอาชญากรใช้ประโยชน์จากการทำสกปรกท่านช่วยบอกท่านเกี่ยวกับเรื่องนี้ทีนะ เจ้า ไม่เพียงแต่ทำลายคุกใต้ดินของข้าแต่ยังต้องการให้ข้าบอกจักรพรรดิเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยตัวเอง งั้นข้าต้องรบกวนท่านแล้ว องค์ชายในเมื่อท่านขอมาข้าก็จะช่วยท่านแต่ข้ามีบางอย่างจะขอไม่ทราบว่า นอกจากสาวใช้ส่วนตัวของฉันจะเลือกใครก็ได้ <laughs> โม่เฟิงนำสมุดบัญชีไปให้องค์รัชทายาท นี่เจ้าโง่เป็นแค่องค์ชายป่วยๆกล้ามาสั่งฉันได้ยังไง ท่านนายพลพระราชาส่งของมาให้นะสั่งให้ท่านเป็นคนส่งไปให้ไทเฮา มันคืออะไรเหรอทำไมพระชายาถึงระมัดระวังเป็นพิเศษเอาเข้ามาให้ข้าดูหน่อย โครม นี่คือ พระชายาบอกว่านี่เป็นสิ่งสำคัญส่งสิ่งนี้ไปให้ไทเฮา องค์ชายหลังจากที่องค์รัชทายาทกลับมาที่วังเขาก็โกรธเคืองมากดูเหมือนว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของแม่นาง ไม่ใช่เขา มีข่าวเกี่ยวกับพระชายาหรือเปล่า ใกล้วันเกิดแล้วพระชายาออกไปมอบของให้เหล่าขุนพล ช่วงเวลาคับขันพระชายายังกล้าที่จะออกจากวังต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นแน่ๆท่านคิดว่าคนที่ลักพาตัวแม่นางห่วงชูคือพระชายา แค่ไปดูก็รู้แล้วว่าเป็นใคร พระชายาองค์ชายมาแล้ว พวกเจ้าออกไปได้ ชีชวนกังแล้วข้าจะคอยดูว่าครั้งเนี้ยท่านจะต่อต้านได้หรือเปล่า เอ๊ะ ท่านมาทำไม พระชายาข้าจะถามอีกครั้งท่านลักพาตัวนางใช่หรือเปล่า ข้าไม่รู้ว่าท่านพูดเรื่องอะไร หยุดแกล้งทำเป็นไม่รู้ <laughs> องค์ชายในเมื่อท่านมาแล้วทำไมไม่ อย่าไปนะอยู่กับข้าได้ไหม ปล่อย เจ้าเอานางไปไว้ที่ไหน นางสำคัญกับท่านขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ ข้าส่งนางไปให้ไทเฮา ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับนางข้าไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ เธอมีอะไรดีนะเธอดีกว่าข้าตรงไหน นางตายไปตั้งหลายปีแล้วทำไมท่านยังไม่ลืมนางอีก นางตายแล้วผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่รั่วหนิง ทำไมท่านนายพลอยู่ดีๆก็ส่งของขวัญให้ข้าหยิบใหญ่เหลือเกินมีอะไรข้างในหรือ อีกไม่กี่วันจะถึงวันเกิดท่านนายพลดังนั้นก็ส่งของขวัญให้ทุกคนที่เคารพ ท่านเป็นคนมีน้ำใจมาเปิดออกซะ รั่วหนิง รีบปิดซะ ไทเฮาท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหม เป็นไปได้ยังไงข้าฆ่ารั่วหนิงไปแล้วทำไมนางยังมีชีวิตอยู่ ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้ นางดีไม่พอถ้าเจ้าต้องการนางข้าจะฆ่านางซะ หวังชูเจ้าต้องไม่เป็นอะไร ข้าจะไม่ปล่อยให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าตาย ฟุบ เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ฉันเดินทางข้ามเวลาอีกแล้ว เจอไทเอายังไม่คุกเข่ากันเหรอ บังอาจ ที่นี่ที่ไหนอะน่ากลัวมาก ใช่แล้วจะจำได้ว่าถูกลงโทษอยู่ที่โรงเก็บม้าขององค์ชายคังหลังจากนั้นก็มีใครบางคนลักพาตัวไปถ้าอย่างนั้นที่นี่ก็น่าจะเป็นพระราชวังในตำนานและหญิงชราข้างหน้าฉันคือ ไทเฮา ผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนรั่วหนิงแต่ทำไมท่านนายพลถึงได้ส่งนางมาที่นี่ เธอชื่ออะไร ข้าชื่อหวังชู หวงชูหรือ ดูเหมือนว่าท่านนายพลทำงานหนักเพื่อลูกสาวของเขา เธอจะกลายเป็นอุปสรรคสำหรับอนาคตของเขาถ้าตัวเองรักเขาเธอควรทำในสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อเขา แม่เจ้าฉันรู้สึกว่าฉันใกล้จะตายแล้ว ไม่ว่าเธอจะเป็นใครวันนี้เธอต้องตาย ไทเฮาก็ไม่ใช่คนที่ท่านคิดก็เป็นหนังสือศักดิ์สิทธิ์ของบรรพบุรุษของท่านนะ หยุดพูดไร้สาระจับเธอ แย่แล้วผู้หญิงคนนี้ต้องการจะฆ่าฉัน ฉันต้องหนีออกจากที่นี่ ฟุบ คราวที่แล้วฉันให้เจ้ากินยาพิษครั้งนี้ฉันก็จะทำเหมือนเดิม ใครก็ได้ เอาเหล้ามา ทำไมถึงเป็นเธออีกแล้วทำไมทุกครั้งหัวใจถึงรู้สึกเจ็บนะ ไม่ฉันไม่อยากตายที่นี่ฉันไม่ต้องการรับเคราะห์แทนคนอื่น ฟุบ วิ่ง <laughs> ฟิว จับเธอ ฟิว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  ไม่เคยเจอผู้หญิงแย่แบบนี้มาก่อน งั้นฉันจะให้คนแก่อย่างพวกคุณรู้จักฉันสักหน่อยแล้ว แย่ เฮ้ยจับนางชั่วนี่แล้วโบยซะ ฉันชนะวิ่งแข่งตั้งแต่ยังเด็กคนโง่กลุ่มนี้เอาจะเอาชนะฉันไม่ได้หรอกนะ เฮ้ยหนีพ้นแล้ว อยากจะวิ่งชนะฉัน <laughs> กลับไปฝึกสัก 2-3 ปีนี้ยะ ฉันต้องหนีออกจากวัง1 ชั่วโมงต่อมาจะหลงทางแล้วก็เหนื่อยเลย องค์ชายบ้าถ้าไม่ใช่เพราะท่านข้าไม่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ตั้งแต่ฉันมาที่นี่ก็ไม่เคยได้พบความสงบอีกเลย ฉันขอสาปแช่งขอให้มีลูกไม่ได้ขอให้ผมร่วงทุกวันเฮ้ย ทุกครั้งที่เจ้าออกไปข้างนอกขอให้ฝนตกทุกครั้งที่เดินขอให้ลื่นล้มขอให้ยุงกัดแก่เจ้าขอให้กินบะหมี่แล้วไม่มีเครื่องปรุงเฮ้ย กินบะหมี่แล้วไม่มีเครื่องปรุงคืออะไรเหรอฮะฮะ เอ๊ะ ขาชาเหรอเนี่ย ฮะ ฟุบ ฮะนายเป็นใครทำไมไม่สู้ไม่เสียง แอบฟังคนอื่นพูดมันเสียมารยาทนะไม่รู้เรื่องไง ฉันต้องถามเธอมากกว่า ฮะ เธอปรากฏตัวใกล้กับวังมังกรหลวงในตอนกลางคืนและสาปแช่งผู้คนอย่างต่อเนื่อง สาปแช่งแม้แต่บรรพบุรุษพ่อของเธอไม่ได้สอนมารยาทหรือไง ไม่เกี่ยวว่าฉันพูดอะไรแต่ที่คุณแอบฟังฉันพูดอันนั้นมันไม่ถูกต้องนะ เธอไปดูตรงนั้น ที่นี่อยู่ใกล้กับวังมังกรหลวง ระวังอย่าไปรบกวนจักรพรรดิ เอ๊ะ ฮีโร่ผู้ช่วยชีวิต ลุงได้โปรดด้วยฉันด้วย มีคนพยายามจะฆ่าฉัน ลุง ฉันดูแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ ช่วยชีวิตหนึ่งชีวิตดีกว่าสร้างทีดี7ชั้นอีกนะ ท่านทั้งหล่อและทั้งเก่งนะ ฉันแน่ใจว่าท่านไม่อยากดูฉันตายด้วยน้ำมือของผู้หญิงที่ชั่วร้ายพวกนั้นใช่ไหม <laughs> ผู้หญิงคนนี้น่าสนใจ ถ้าฉันช่วยเธอแล้ว ฉันจะได้อะไรล่ะ นอกเหนือจากร่างกายของฉัน ให้ฉันทำอะไรก็ได้ ฉันสามารถตอบแทนชาติหน้าได้จะดีที่สุด ตามฉันมา เธอคือใคร เธอดูไม่เหมือนสาวใช้และแต่งตัวไม่เหมือนพวกนางสนม ฉันถูกลักพาตัวโดยคนเลวและพวกเขาต้องการจะฆ่าฉัน คนเลวที่เธอพูดถึงคือไทเงาเหรอ ฉันไม่รู้ว่าทำอะไรผิด ฉันถูกลักพาตัวมาที่นี่และไทเฮาพยายามจะฆ่าฉัน งั้นเธอรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร คนที่สามารถเดินในวังนี้มีเพียงแค่ จักรพรรดิ เหมือนตอนนี้เธอจะรู้แล้วว่าฉันเป็นใคร ฝ่าบาทข้าไม่รู้ได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วย ชาติที่แล้วฉันทำให้ครอบครัวนี้โกรธใช่ไหม ไม่ว่าฉันจะไปที่ไหนต้องได้พบกับคนหนึ่งในพวกนั้นน่ะ โหดร้ายจริงๆ ฉันอยากรู้ว่าใครที่เธอเพิ่งสาปแช่งนะ เฮ้ยได้โปรดยกโทษให้ฉัน ฉันไม่กล้าสาปแช่งบรรพบุรุษของคุณอีกแล้ว ไทเฮาจะไม่ฆ่าเธอโดยไม่มีเหตุผล เธอทำอะไรผิดมากันแน่ ทำไงดี ไทเฮาต้องการจะฆ่าฉันและลูกชายของนางจะฆ่าฉันไหมเนี่ย ถ้าฉันต้องการฆ่าเธอจริงๆ เธอคงตายไปแล้ว ฝ่าบาทท่านหมายความว่ายังไง บอกชื่อและประวัติของเธอมา ฉันจะบอกเขาว่าเป็นหนังสือศักดิ์สิทธิ์ที่เขามอบให้กับองค์ชายกลางเป็นการส่วนตัวดีหรือเปล่านะ ก๊อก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  องค์ชายกลางต้องการพบท่าน ฮะ องค์ชายในที่สุดท่านก็มาแล้ว